สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุวรรณา หิตปานีต อยู่บ้านเลขที่ 29 หมู่ 4 ตำบลหนองแซง อำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรี ในครอบครัวเราจะอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 คนก็จะมีคุณแม่คือนางทองหล่อหิตปานีต คนที่สองคือตัวข้าพเจ้าคือนางสาวสุวรรณาหิตปานีต คนที่สามคือจ่าสิบเอกตระกูลหิตปานีต คนที่สี่คือนางสาวณัชนกชนะกุล
เป็นที่รู้จักและยอมรับของคนในชุมชน เช่นคุณแม่ก็ได้รับรางวัลแม่ดีเด่น ส่วนตัวดิฉันก็ได้รับรางวัลสตรีดีเด่น และดิฉันยังได้ร่วมลงตรวจเยี่ยมครัวเรือนยั่งยืน เป็นโครงการของกรมการปกครอง ครัวเรือนนั้นๆ ก็จะมีการปลูกพืชผักสวนครัว และมีถังขยะเปียกทำแบบครบวงจร มีผักทุกชนิดในครัวเรือน ก็ได้ลงมอบรถเข็นแก่ผู้พิการและตรวจเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง เพื่อให้ขวัญและกำลังใจแก่ผู้ป่วยจะได้มีกำลังใจดียิ่งยิ่งขึ้นในการดำรงชีวิต เป็นครอบครัวจิตอาสาคือตัวดิฉันได้ไปร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่นไปทำความสะอาดที่วัดโคกน้อย กิจกรรมจิตอาสาที่วัดเขาไกรลาศ และก็จิตอาสาที่วัดหนองน้ำสร้าง อีกอย่างหนึ่งคือจิตอาสาที่ช่วยเหลือชาวบ้าน เช่น น้ำแล้งพวกเรากันขุดลอกคลอง เอาวัชพืชขึ้น แล้วก็ทำทางน้ำให้น้ำสามารถนำมาให้เกษตรกรใช้ได้
สมาชิกในครอบครัวมีความประพฤติดี มีศีลธรรม มีคุณธรรม และจริยธรรม คือเราก็จะทำบุญตักบาตรที่วัดโคกน้อย ฟังเทศน์ฟังธรรมที่วัดโคกน้อย แล้วก็จะมีการทอดกฐินประจำปีทุกปี ส่วนใหญ่ก็จะทอดที่วัดโคกน้อย และร่วมกันเดินรณรงค์ทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา เช่นรอบที่แล้วเราก็ทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาให้เด็กนักเรียนที่โรงเรียนวัดหนองกิบม้า ก็ได้เงินมาประมาณ 18,000 บาท เฉลี่ยให้เด็กทุกๆคนที่ต้องการรับทุน ร่วมกันกับครูอาจารย์ที่โรงเรียนด้วย และร่วมกันในเรื่องของการทำมาหากินอาชีพสุจริต คือดิฉันก็เป็นกำนัน และน้องชายก็เป็นทหาร ถ้ามีเวลาว่าง ส่วนตัวดิฉันก็ทำการค้าขายด้วย น้องชายถ้าว่างก็จะไปรับทำงานทำความสะอาดตามหมู่บ้านกับแฟนของเขา